Food the Fast เมนูดีนาทีเดียว กับเมนูถุงทองไส้ไก่ ขั้นตอนแรกมาผัดไส้ถุงทองกันก่อนนะครับหอมแดงสามเกลอผัดไปเรื่อยๆจนหอมแดงเริ่มใส จากนั้นเราก็ใส่ไก่สับลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับยีๆเขานิดนึงเนื้อไก่จะได้ไม่เป็นก้อนครับ ปรุงรสด้วยคนอร์อร่อยชัวร์ผงปรุงครบรสรสไก่ อร่อยเข้มข้นด้วยเครื่องเทศแบบไทยแท้ ครบเครื่องทั้งกระเทียมและพริกไทยน้ำตาลมะพร้าวต้นหอมซอยละเอียดผัดให้เข้ากันให้เครื่องปรุงเนี่ยเขาเข้าไปในเนื้อไก่ พักไส้ให้เย็นแล้วไปห่อกับแป้งถุงทองกันนะครับ ตัดแผ่นแป้งเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาวางรอง ตักไส้ใส่พอประมาณจุ่มน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ทาให้ทั่วขอบตัวน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกาว แล้วเราก็พับเป็นครึ่งวงกลม แล้วจับจีบเป็นรูปพัดจากนั้นมัดถุงทองของเราด้วยต้นหอม แล้วเอาถุงทองของเราลงไปทอดเลยนะครับ ทอดไม่ต้องนานนะครับ เพราะว่าไส้ของเราสุกอยู่แล้ว พร้อมเสิร์ฟครับ และนี่คือถุงทองไส้ไก่แป้งกรอบไส้แน่น อร่อยชัวร์ในสไตล์ซีตอง